สวัสดีครับ ChMaMoCh Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Grounded นะครับ วันนี้เราจะบุกไปที่รังของ Brood Mother นะ เป็นแมงมุมที่ใหญ่ที่สุดในเกม Grounded นะครับ สี่รอบรวดเลยจ้า พี่แม็กซี่กับพี่โมเซ่มาตะลุยกับเรากับเราด้วยนะครับวันนี้
Yeah.
ไป พร้อมพร้อมเกราะเกราะซิกลี่พร้อม
ใช่
ถุงเลือดพร้อม
อย่างพอ
อ้าว อ่า I love it <laughs> ฮุบเธอชอบ
Sounds good.
ที่จะมาฆ่าเหรอ
Goodbye.
Sound good goodbye
Thank you very much.
ก็มีความพยายาม
เอาตี
เอานะ
เอาเลย จะเคว้งระเบิดไปก่อนไหมล่ะ
เชื่อบอกไปก่อนเลยลบตามมัน
ใครเคว้ง ไม่มี
ไม่มีหรอ
อืม
โอเคงั้น
โอ้ย โดน โดน
โดนสองทีเต็ม
ช่วยช่วยตีตัวเล็กก่อน ไอตัวเล็กนี่แหละตัวปัญหา
หลัง เฮ้ย no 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 อย่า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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ยพลังมันแรงมากเลยอะจะปัดมาคือ อืม
เดี๋ยวเครื่องถุงเลือดให้โมเซ่ก่อน พี่แม็กซี่อยู่เฉยๆโอ้ย โหดโหดโหด
มาบัตรมาเถอะ
โอ้ย มัน มันส่งเสียงอีกแล้ว
ตายตายตายเฮ้ยโย เดียวขนาดนั้นไม่ต้องถึงเลือดเลย ตาย ไม่จะตายวิ่งเมื่อกี้บัตรมาเธอบัตร อุ้ยยังแรงอ่ะตายตาย ตายแล้ว
พี่โมเซ่ยืนเฉยๆ
ขออีก
ไปไป
พอดี
รอบที่สามตอนไปรอบที่สองแล้วเดี๋ยวไปรอบที่สามไปรอบที่สองเลย
Mm, can't waste food.
ได้ได้
Can't waste food. Mm, can't waste food.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงอ้าวมาแล้วเหรอ โอเคโอเคไม่เป็นไร พ่อจะกินอะไรก่อน สักนิด
นี่ ว้าแล้วมันต้องโดด
โอ้ยลูกมันลงมาจนได้
ลูกมันลงมาอีกแล้วลูกมันลงมาอีกแล้วลูกมันลงมาอีกแล้ว โอ้ยปีศาจกระโดดนะเนี่ย ทำลาวทำไมนายแรงอุ้ยก็ตรงเลือด
เอาถุงเลือดไป
ได้ไหนไหน โอเค อ่า อืมอืม โอ้
โอ้ย
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้ย โอ้ย
ตายเหรอขอถึงเลือดหน่อย ขอถึงเลือด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังช่วยได้อยู่ ไปจัดการมันก่อน ไม่เป็นไรพี่แม็ปซี่ยังช่วยได้อยู่
ตายแล้ว
เพียงถุงเลือดให้โมเซ่ด้วยนะ
อุ้ย อุ้ยถุงเลือดทำไมไม่ได้รับถุงเลือดเลย โอ้ยอย่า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 ทำแบบนี้ อุ้ยเลือดเยอะมากไม่ไหวแล้วอย่างนี้ก็ต้องไหวแล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้ยโดน มึนมึน
มัน ตีแบบหนักหน่วง
อีกทีเดียว อีกทีเดียว
อีกทีเดียวตาย
เรียบร้อย
ลูกน้องมันก็ตายหมด
โอเค
ให้กินอาหารก่อน โอ้
ขออาหารสองชิ้นได้ไหม
ขอ
แค่อันเดียว แค่อันเดียว โอเค ไม่ไม่ได้แล้ว ไปไปไป เอารอบที่ รอบที่สาม เริ่ม
Hydration is the key to performance.
นี่ ใกล้จะชนะสี่รอบเนาะ ดูเหมือนรอบสามท่าทางจะยาก
โอเค
ลืมยิงยิง อือ
เพราะหนูวางกับดักตรงนี้ตรงนี้ค่ะ
<laughs>
แต่มันจะกัดไม่โดน ถ้ากัดได้มันก็จะกัดสามรอบ อืมมันจ้องแต่หนูมันจ้องแต่หนู
ย้ายมันใกล้กระโดดเลย ว้าแล้ว
ว่าแล้วกระโดดจริงๆด้วย
ว่าแล้วมันจะกระโดด เฮ้ยมันมาเที่ยวบักดีไม่ระวัง
อุ้ยโดน
ไม่ทิปลูกอ่ะนิสัยไม่ดี ว่าแล้ว อืม
สวัสดี
พี่แม็ปซี่มาเร็วอุ้ยไหวไหม โอ้โหมันจะกัด
มันกัดแรงอย่างนี้แหละ
ดีที่ไม่โดน
อุ้ยอุ้ยดูแค่หยดเดียวอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าอย่า อย่าทำนะ no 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 เลือดเต็มแล้วมามามา ตัวหลัก อุ้ยมันกัดมันกัดบัก กินบัก ตายว่าอะไรจะตาย เนี่ย ต้องตีเร็ว โดนเหรอ
โอ้ยโดน
ว่าแล้ว ฟินิกมัน อุ้ย แรงมาก ทำไมมันเยอะสุดเลยอ่ะตายหมดทำไมมันเยอะมากอ่ะ โอ้เกาะจะพังแล้ว
ใช่
โอเคเกาะเกาะใหม่มาแล้ว เออ เกาะใหม่นะให้มันใส่เกาะใหม่ให้เลยอ่ะ ดีมากเลยใส่เกาะใหม่ให้เลยเกม อุ้ยโดนลุมเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อน โดนลุมโดนลุมหนัก
พี่แม็ปซี่มาเอาเลือดเลยอะ
มาก
เออโอเค
ตีบัตรมาเธอร์ดีกว่าบัตรมาเธอร์ตัวหลัก เธอ
มึนมึนมึน
บัตรมาเธอร์มึน สู้บัตรมาเธอร์ได้
เรียบร้อยรอบที่สามโอเค
ขอเลือด
ได้ได้มาเอานี่นี่เยอะ อืม เต็ม
โอเค
พี่โมเซ่ขอเนื้อสองชิ้น
ได้
กินเนื้อก่อน
Choke it down, Pete. Uh,
พี่แม็ปซี่มีเนื้อกี่ชิ้น
worse than Dad's That should keep me safe. Mm, safer. I'm not picky.
ขอเนื้ออีกชิ้นหนึ่งครับ
ได้
ดีที่ให้พี่โมเซ่ไปบ้าง
อุ๊บัตรมาเธอร์บักดีมากเลยอะ
เอาไป พี่แม็ปซี่ไปต่อเลยค่ะ
รอบสุดท้ายเลยต้องสู้
ไปขอเนื้ออีก
รอบที่สาม
ให้ไหว
ขอเนื้ออีกสองชิ้นได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
รอบที่สี่ ไม่มีเนื้อใช่ไหม
โอ้วางเลยค่ะ ตอนแรกบอกแล้วว่าให้เอาเนื้อไปเยอะๆ ตอนนี้เปิดไม่ได้แล้วนะ ก็คือต้องต้องรีบฆ่ามันละ เปิดไม่ได้ อีกรอบนึง อุ้ย
อ่ะหอบหอบหอบหน้ามีดแรง มันจะกระโดดไหมเนี่ย มันจะกระโดดเมื่อไหร่ตอนนี้
อืม นี่แหละ นี่แหละ
วิ่ง
โอ้ย กระโดดนิดนึง เสียนิดนึง
ได้ได้ เออทำเสียงได้
อืม ชอบทำเสียงดัง
น่ามันยังทำเสียงแบบมันยังทำเสียงได้อุ้ยรออีกทีนึงแม่มุมเลือสองมายังมาแล้ว ไม่ทำเสียงแฮะ ตาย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 
โอ้ย
โอ้เซรอหน่อยได้ไหม
ได้
พี่โมเซ่ต้องการเลือดอะ
ต้องการเลือด
เคลี้ยงเคลี้ยงเลือดให้พี่โมเซ่ก่อน แล้วค่อยมาช่วย
ไม่ใช่ได้ยัง
ได้แล้ว
โห
ชนะไหม ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ตายก่อน
Someone help! Gotta get up, Max.
โคนเลย ไปไปไปกับคน
อุ้ยทัน
อุ้ย อุ้ย
Help me out!
เขาถึงเลือดเขาถึงเลือด
ไปไปล่อมันเลย ไปล่อมันเลย
อ่ะทางนี้แหละเอาทางนี้ ขอบคุณที่เอาทางนี้ นี่แหละควรจะเอาทางนี้ทาง นู้นทางนู้นไม่มีเลือดไม่มีอะไร
Let me in, Coach.
ทางนู้นหมายไม่ใช่ไปดูหน่อยไม่ใช่
พี่แม็กซี่ยืนเฉยๆ ไปต่อเลย
ไปตัว สู้สู้มันให้ตายไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
ได้แล้วรอบนี้เราชนะแน่นอน
ชนะต้องชนะต้องให้ชนะ มามา
เรียบร้อย อันนี้รอบที่สามแล้ว โอเค
สี่แล้วนี่
รอบที่สาม
สี่แล้ว
สี่แล้ว
ต้องดูอาหารสิ อาหาร
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค นึกว่ารอบที่สาม งั้นแสดงว่าครบสี่รอบนะ
Worse than my mom's Brussels sprouts.
แน่ใจนะว่าหยอดไปสี่รอบแล้ว เพราะว่ามันแค่สิบเอ็ดนาทีเองอะ เราฆ่าสี่รอบสิบเอ็ดนาทีเองอะ ถือว่า
หรอ
เร็วมากเลย แน่ใจนะพี่แม็ปซี่ว่าหยอดอาหารของ Broodmother ไปจนครบสี่ตัว
ใช่เพราะว่าตอนแรกหนูเอา มาสี่อันนี้มันหมดเลย
อ๋อ โอเค
เรือ
มันไม่
มั่นใจ
เราสามารถบักได้นะตรงนี้
ขาดแล้ว
โอเค มา มาตรงกลางกัน เย้ นี่ก็คือ Broodmother นะครับ ที่เราฆ่าไปทั้งหมด สี่ รอบ
ครั้งสุดท้ายก็นึกว่าจะแพ้ซะแล้ว
พี่แม็ปซี่ก็ยืนยันว่าครบ สี่ ครั้ง โอเคครับ อ่า ยังไงก็ Broodmother เป็นแมงมุมที่ฆ่ายากที่สุดในในบรรดาแมงมุมหรือว่าสัตว์ ที่ที่ตัวร้ายนะครับ
Yes, please.
สัตว์มีพิษที่ว่าอยู่ในเกม Grounded นะครับ
That's acceptable. Can you please look over here?
ฆ่ายาก ที่สุดเลยยังไงก็เตรียมพร้อมมาให้ดีก่อนที่จะฆ่ามันนะครับ
Bye. Howdy.
โดยเฉพาะถุงเลือด
Thank you. Please accept my apologies.
อาหารน้ำแล้วก็อาวุธที่รุนแรงที่สุดที่เรามั่นใจว่าจะทำให้เลือดมันลดได้เร็วที่สุดนะครับ เพราะถ้ายืดเยื้อเนี่ยลูกของแมงมุมเนี่ยที่มันปล่อยออกมา
Thanks.
มันจะทำให้เราไม่สามารถจะจัดการกับ Broodmother ได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Channel ChMaMoCh Channel นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้พี่แม็ปซี่มิโมเซ่ได้มาเล่นกับเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ